วัสดีนะคะทุกๆคนผู้ชมทุกท่านกลับมากับแก้มอีกครั้งแล้วนะคะ เนี่ยแก้มก็จะกลับมา present รถเหมือนเดิมแล้วนะ เพราะว่าอะไรเพราะแก้มปิดเทอมยังไงล่ะ <laughs> แก้มก็เลยมีเวลามาถ่ายคลิปให้ผู้ชมได้รับชมกันเลยนะคะว่ารถของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง มีรถคันไหนบ้าง หรือว่าภายในแบบว่าทุกคนอยากเห็นแบบ close up อะไรอย่างงี้ก็เราจะมาถ่ายให้ดูนะคะเอาล่ะวันนี้แก้มก็จะมานำเสนอรถเกี่ยวกับว่า เป็นรถที่ราคาไม่แพง เหมาะกับนักศึกษาวัยอย่างแก้ม หรือว่าจะเป็นวัยทำงาน หรือว่าจะเป็นครอบครัวที่แบบว่าเป็นครอบครัวที่เริ่มต้น แบบว่าอารมณ์แบบอยากได้รถคันแรกราคาไม่แรงผ่อนถูกๆนะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเช่นกันนะคะ จะเป็นรถคันไหนเรามาดูกันเลย รถที่แก้มจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ Honda Jazz ปี 2012 นั่นเองนะคะ เป็นรถ City Car นะคะ เป็นรถขนาดเล็กราคาย่อมเยานะคะ แต่บอกเลยว่า รุนแรงไม่แพ้ใครจริงๆ ด้านสเปคนะคะ บอดี้นอกเป็นสีขาวภายในเป็นสีดำนะคะ เครื่องยนต์มีขนาด 1,500 ซีซี แม็กและสเกิร์ตเป็นทรงสปอร์ตนะคะ หลังรถสามารถบรรจุของได้เยอะในระดับหนึ่งนะคะ จะไปค้างแรมก็ได้ปิกนิกก็ดีนะคะไปค่ะต่อไปแก้มจะพาไปดูinterior กันเลยค่ะ โอเค แก้มได้ทำการ turn around รถให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปดูภายในกันค่ะ มาวันนี้แก้มขอนั่งฝั่งคนนั่งนะคะ เพราะว่า รถเยอะ <laughs> มา แซงว่าแก้มนั่งแล้วหนึ่งนะคะ ก็ภายในเนี่ยเป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะคะ รับรองว่าสะอาดพร้อมใช้นะคะ ดูเลย close up ให้ดูเต็มๆเลยนะคะ นี่มีไฟ มีข้างหลังข้างหลังกว้างมากเนี่ย เหมาะสำหรับ ทุกวัยที่แบบว่าวัยทำงานก็ใส่ของครอบครัวก็ ไปส่งลูกหรือว่าวัยนักศึกษาก็ใส่การบ้านนะคะ <laughs> ดูเลยสะอาดมากครบครันใสกิ๊บเงาวิบนะคะ ส่วนเกียร์ก็เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ นี่หน้าคอนโซลก็คือสะอาดกริบแน่นอน พร้อมส่งทีเดียวนะคะ มีแอร์แบ็ก2ลูกแอร์แบ็ก ปึ้งปึ้งมี2ลูกนะคะ ก็ เนี่ยเป็นรถที่ไม่มีอะไรเยอะเลย แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยบอกเลยว่าไฮเทคแล้วก็ contemporary แน่นอนค่ะทันสมัยนั่นเองนะคะ มา แก้มก็จะพาออกมา อ่ะแก้มจะพามาดูรอบๆคันนะคะว่ารถเราพร้อมใช้อย่างไรนะคะนี่ค่ะ สะอาดขาวกริบบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะแม็กก็เป็นแม็กทรงสปอร์ตสเกิร์ตพร้อมใช้งานนะคะ ทุกอย่างก็คือครบครันมากจริงๆ ก็คือถ้าลูกค้าได้ทำการซื้อกับเราเรียบร้อยแล้วสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะ มาต่อมาแก้มก็จะมาพูดถึงส่วนท้ายของคลิปกันเลยนะคะไปกันเลยนะคะกับการ presentation ของรถ Honda Jazz ของร้านเรานะคะ ส่วนเรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยลูกค้ากังวลอะไรมากมาย ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าทางร้านเราเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้เต็มนะคะ ฟรีด ดาวน์แล้วก็สามารถจัดได้ทุกอาชีพนะคะ ทางเรามี backup ให้เรียบร้อย support ทุกอย่างลูกค้าสบายใจได้นะคะ ผ่อนก็ผ่อนเดือนละแบบ 6,000 นิดๆ ไม่แพงมากนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถราคาไม่แรง แต่ว่าแบบโอ้ยทรงสปอร์ตทันสมัยอะไม่แพ้ใครเลยจริงๆนะคะ ก็ลองมาดูก็ได้นะคะ ทางร้านเรานะคะ มีสถานที่จริง มีผู้ขายจริง ๆนะคะ มี contact ที่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวแก้มจะแปะ contact ไว้หลังคลิปเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ present รถคันแรกของร้านเรานะคะรถคันต่อไปจะเป็นรถคันไหนรอติดตามกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย